คุณเคยไหมคะ ที่หัวใจแตกสลาย เราไม่รู้จะทำยังไงกับความเจ็บปวดนี้ บางคืนร้องไห้จนหลับไป ตื่นมาก็ยังรู้สึกเหมือนเดิม หรือบางวันแค่ได้ยินเพลงบางเพลง เห็นรูปเก่าๆ หรือเดินผ่านที่ที่เคยไปด้วยกัน น้ำตาก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้ ขอให้รู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว และความรู้สึกนี้ไม่ใช่ความผิด ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือส่วนหนึ่งของการเป็นมนุษย์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่พักใจ Podcast พื้นที่เล็กๆ ที่เราใช้หยุดพักจากความวุ่นวายภายนอก เพื่อฟังเสียงข้างในของตัวเองให้ชัดขึ้น วันนี้อยากชวนคุณมาคุยกันเรื่อง โอบกอดความเสียใจ เมื่อหัวใจแตกสลาย เพราะในวันที่ความสัมพันธ์จบลง หลายคนอาจจะรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลาย ไม่รู้จะเริ่มต้นใหม่ยังไง ไม่รู้จะจัดการกับความเจ็บปวดนี้ยังไง บางคนอาจจะพยายามบอกตัวเองว่า ต้องเข้มแข็ง ต้องรีบลุกขึ้นมาใหม่ แต่ในความเป็นจริง ใจของเราต้องการพื้นที่สำหรับความเสียใจ ต้องการเวลาสำหรับการเยียวยา และต้องการใครสักคนที่เข้าใจว่า เสียใจได้ แต่ไม่ต้องรีบหาย ก่อนอื่นอยากบอกกับคุณว่า ความเสียใจหลังอกหักเป็นเรื่องธรรมดามากๆ ไม่มีอะไรผิดกับการร้องไห้ ไม่มีอะไรผิดกับการรู้สึกเศร้า หรือแม้แต่การรู้สึกติดอยู่กับที่ บางคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอ หรือกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าทำไมยังไม่หายอีก แต่ความจริงคือ แต่ละคนมีจังหวะการเยียวยาไม่เหมือนกัน ไม่มีใครกำหนดได้ว่าควรจะหายเมื่อไหร่ หรือต้องเข้มแข็งแค่ไหน บางวันคุณอาจจะรู้สึกดีขึ้น แต่บางวันก็อาจจะกลับไปเศร้าเหมือนเดิม นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือธรรมชาติของหัวใจ การเยียวยาไม่ใช่เส้นตรง แต่เป็นเส้นทางที่มีขึ้น มีลง มีวันที่ใจเบา และมีวันที่ใจหนัก อยากชวนให้คุณยอมรับความรู้สึกของตัวเอง ไม่ต้องรีบลุกขึ้น ไม่ต้องรีบหายดี เพราะการเสียใจคือส่วนหนึ่งของการเยียวยา และการร้องไห้คือการปลดปล่อยความเจ็บปวดออกจากใจ บางคนอาจจะรู้สึกผิดที่ยังร้องไห้ หรือยังคิดถึงคนเก่า แต่ขอให้รู้ว่าการร้องไห้ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความกล้าหาญที่จะยอมรับความรู้สึกของตัวเอง และให้โอกาสใจได้พัก ได้ฟื้นฟูในจังหวะที่ใจต้องการ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมันถึงเจ็บขนาดนี้ ทำไมแค่ความสัมพันธ์จบลง ใจถึงรู้สึกเหมือนจะขาด ความจริงแล้ว ความเจ็บปวดหลังอกหักไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในใจ แต่เกิดขึ้นในสมองและร่างกายของเราด้วย เวลาที่เราผูกพันกับใครสักคน สมองจะหลั่งสารแห่งความสุข เช่นโดปามีน ออกซิโทซิน เมื่อความสัมพันธ์จบลง สมองจะขาดสารเหล่านี้ทำให้รู้สึกเหมือนขาดอะไรบางอย่าง คล้ายกับอาการถอนยา นั่นคือเหตุผลว่าทำไมบางคนถึงรู้สึกลงแดง หรือเจ็บปวดทางกายจริง ๆ เช่นปวดหัว ปวดท้อง นอนไม่หลับ หรือไม่มีแรงจะทำอะไรเลย นอกจากนี้ ความผูกพันที่เราสร้างกับใครสักคน ไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่เป็นความหวัง เป็นอนาคตที่เราวาดฝันไว้ร่วมกัน เมื่อความสัมพันธ์จบลง สิ่งที่หายไปไม่ใช่แค่คน แต่เป็นความหวังและอนาคตที่เราคิดว่าจะได้ใช้ร่วมกัน การสูญเสียนี้จึงเจ็บลึก และต้องใช้เวลาทำใจ บางคนอาจจะรู้สึกโกรธ เสียใจ สับสน หรือแม้แต่รู้สึกผิด อารมณ์เหล่านี้ล้วนเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องรีบหาคำตอบว่าทำไม หรือควรจะรู้สึกยังไง แค่ยอมรับว่าตอนนี้ ใจเรากำลังเจ็บ และให้โอกาสตัวเองได้รู้สึก ได้พัก และได้ฟื้นฟูในจังหวะที่ใจต้องการ สิ่งสำคัญที่สุดในช่วงเวลาที่หัวใจแตกสลาย คือการยอมรับว่าความเจ็บปวดต้องใช้เวลา ไม่มีสูตรสำเร็จ ไม่มีใครกำหนดได้ว่าควรจะหายเมื่อไหร่ หรือต้องเข้มแข็งแค่ไหน แต่ละคนมีจังหวะของตัวเอง บางคนอาจจะใช้เวลาไม่กี่สัปดาห์ แต่บางคนอาจจะต้องใช้เวลาหลายเดือนหรือเป็นปี และนั่นไม่ใช่ความผิดของใครเลย วันนี้อยากชวนให้คุณใจดีกับตัวเอง ถ้าวันนี้ยังร้องไห้ก็ร้องไห้ได้ ถ้าวันนี้ยังคิดถึงก็คิดถึงได้ ถ้าวันนี้ยังไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ก็ไม่เป็นไร เพราะการเยียวยาใจต้องใช้เวลา และแต่ละคนมีเส้นทางของตัวเอง บางวันคุณอาจจะรู้สึกดีขึ้น แต่บางวันก็อาจจะกลับไปเศร้าเหมือนเดิม นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือธรรมชาติของหัวใจ การฟื้นตัวไม่ใช่เส้นตรง แต่เป็นเส้นทางที่มีขึ้น มีลง มีวันที่ใจเบา และมีวันที่ใจหนัก อย่ากดดันตัวเองว่าควรจะหายแล้ว หรือต้องเข้มแข็งให้ได้ เพราะหัวใจที่เจ็บต้องการความอ่อนโยน และต้องการเวลาของตัวเอง ขอให้คุณให้โอกาสตัวเองได้รู้สึก ได้พัก และได้ฟื้นฟูในจังหวะที่ใจต้องการ ถ้าวันนี้ยังไม่พร้อมจะเดินต่อ ก็ไม่เป็นไร แค่ยอมรับความรู้สึกของตัวเอง และอยู่กับมันอย่างอ่อนโยน เพราะสุดท้ายแล้ว หัวใจที่ได้รับการยอมรับและให้เวลา จะค่อยๆ แข็งแรงขึ้นเอง สุดท้ายนี้อยากย้ำกับคุณว่า การเสียใจไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นส่วนหนึ่งของการเยียวยา หัวใจที่แตกสลายยังมีคุณค่า และสมควรได้รับการดูแลอย่างอ่อนโยน ถ้าวันนี้คุณยังร้องไห้ ยังคิดถึง ยังเจ็บ ขอให้รู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว และคุณมีสิทธิ์ที่จะรู้สึกแบบนี้ ไม่มีใครกำหนดได้ว่าควรจะหายเมื่อไหร่ หรือต้องเข้มแข็งแค่ไหน ขอให้คุณโอบกอดความเสียใจของตัวเอง ให้ความเจ็บได้มีที่อยู่ และให้เวลากับหัวใจได้ฟื้นฟู ในจังหวะที่ใจต้องการ ก่อนจะจบวันนี้ อยากฝากคำถามเล็กๆ ให้คุณลองคิด วันนี้คุณได้ให้พื้นที่กับความเสียใจของตัวเองบ้างหรือยัง คุณได้ใจดีกับตัวเองมากพอหรือยัง และคุณพร้อมจะโอบกอดหัวใจตัวเองในวันที่แตกสลายหรือยัง ขอบคุณที่เปิดใจให้พักใจ Podcast ได้เป็นเพื่อนรับฟัง ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ใจคุณได้พักจริงๆ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป สวัสดีค่ะ